ให้เขาเถียงไป ให้เขาเถียงไปเถอะ มันเห็นอยู่แล้วอันนั้นก็เห็นกันจะๆนะ คือ จะทำผิดให้มันเป็นถูกนะมันก็ไม่ง่ายนะแอดว่านะมันยากอยู่ ทำผิดให้เป็นถูกนะก็ยากอยู่ ไอ้เรื่องบางเรื่องที่ มันผิดอ่ะ ใช่ไหม มันก็ยากอยู่นะทำผิดให้เป็นถูกในเมื่อมันเห็นกับตาอยู่แล้วมันก็หลักฐานมันก็ชัดเจน มันไม่ใช่ จะมีแต่คำพูดอย่างเดียวมันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมมันมีทั้งหลักฐานมีรูปถ่ายมีอะไรทุกอย่าง ก็เขาก็เป็นคนถ่ายเองมันจะให้ทำยังไง มันก็เห็นกันอยู่อย่างนั้น แต่ขนาดไอ้สวนยางน้อยยังบอกโอ้มึงตายแน่มึงตาย <laughs> มีภาพถ่ายอยู่นะมีภาพถ่ายอยู่ใบมึงตายยังไงมึงก็ผิดแน่นอนมึงตายโดนเต็มเต็มแน่โดนเต็มแน่ ถามว่ามันต่างกันตรงไหนกันอันเนี้ยโอ้โหมันไม่ได้ต่างกันเลยอันเนี้ยเยอะกว่าเยอะด้วยเต็มคาราเบลกว่าก็เยอะ นะไม่เห็นตุยเลย อันนู้นโอ้โหขู่เขาน่าดูมึงตาย <laughs> มึงตุยแน่ มึงเข้าระบบเข้าทุกดอกอย่างงู้นอย่างงี้ไหมก็พูดไป บิวอารมณ์น่าดูบิวอารมณ์ตัวเองนะไม่ใช่บิวอารมณ์ใคร บิวอารมณ์ตัวเองนี่แหละบิวน่าดูเหมือนกัน มึงตุยนะโอ้โหขู่จกนาน่าดู <laughs> จกนาบอกกูเชียร์กูเชียร์เห็นไหมวันนี้มันก็บอกว่ากูเชียร์กูอ้าวสนับสนุนเต็มที่มึงเอาให้เต็มที่เลย กูเชียร์ด้วยนะมึงอย่าหนีนะอย่าถอย <coughs> เขาก็เชียร์เต็มที่เห็นไหมนะ คือบิ้วน่าดูเลยบอกว่าโอ้โหตายแน่ อะคุกแน่นอนนู่นนี่นั่น มันไม่มีคุกหรอก FC รับรองฟันธงได้เลยอ่ะ ก็เหมือนอันนี้นะสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยคุกไหม คุกไหมถามหน่อยนะ เห็นไหม ใช่รับเองว่าพูดใช่ไหม เขายอมรับไปหมดแล้วดอกอ้อนะครับคุณดอกอ้อเขายอมรับไปหมดแล้ว ที่ทำน่ะ จะมาแถในนี้มันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกจะมาเปลี่ยนคำพูดก็เป็นไปไม่ได้ ถูกไหม ก็พูดตัวเองจะลืมคำพูดตัวเองมันก็คงเป็นไม่ได้ในเมื่อเจ้าของทำเขายังพูดว่าเขาก็ยอมรับ แค่นั้นเอง FC คุณจะมาเปลี่ยนตอนนี้สมัยก่อนพูดยังไงแต่ตอนนี้พูดไปคนละเรื่องมันก็ย้อนแย้งคำพูดตัวเองไง ทำให้เขาความน่าเชื่อถือมันไม่มีแล้ว ใช่โอ้เห็นหมดแหละนั่นมันเป็นของเขาทั้งนั้นมันไม่ใช่ของชาวบ้านนะภาพอ่ะ ภาพนี่เป็นของเขาเองเป็นของไม่ใช่เป็นของชาวบ้านเป็นของคนที่แอบถ่ายมาก็ไม่ใช่ อันนี้เป็นของเขาเองทั้งนั้นคุณจะไปเถียงตัวเองได้ยังไงอ่ะ เมื่อตัวเอง present อยู่ตัวเองบรรยายให้ฟังอยู่ เรื่องราวต่างๆเห็นหมดแหละ ตอนไถ ต้นไม้ก็เห็นนะครับ ต้นไม้ล้มกันคึมค่ำคึมค่ำล้มอ่ะมันล้มอ่ะ ถึงต้นมันจะไม่ใหญ่มากมันก็ล้มอ่ะ กดไลค์ให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับผม นั่งฟังเฉยๆนะ ไม่ว่ากันนะครับ นี่ไงนะครับบอกเลยนะครับ คนเราก็อย่างว่าแหละนะครับเขาไม่ยอมรับความเป็นจริงก็เป็นอย่างนี้แหละถ้าเขายอมรับความเป็นจริงซะหน่อยมันก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่ไม่ยอมรับความผิดเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะ เห็นไหม แมนแมนหน่อยแบบ เห็นไหม ดูอย่างจอห์นนี่สิเขายังยอมรับเลยเขาบอกถ้าผมผิดผมก็ต้องยอมรับผิดเห็นไหมเขายังพูดเลย ผมก็ไม่ว่าผมผิดก็คือผิดเขายังพูดแบบแมนแมนนะ ผิดก็ต้องยอมรับก็ไม่มีปัญหานี่ นะใช่ไหม ผิดก็ต้องว่ากันไป อย่าไปบอกว่าอันนี้ไม่ทำอันนู้นไม่ทำไม่ใช่ ใช่ไหมขู่ <laughs> เขาขู่ได้อยู่แล้วเขาขู่มากี่คนแล้วนะเขาก็ขู่มาอย่างนี้ตลอดอยู่แล้ว มาขู่มา เดี๋ยวว่าแต่อันนี้เลยอันนู้นเขาก็ขู่นะ กับไอ้ที่จำปาดงเขาก็ขู่มาแต่ก่อนนี้เขาก็ขู่ จะเอาอย่างงู้นจะเอางี้แล้วก็ไอ้ที่สามเหลี่ยมเนี่ยเขาบอกว่าจะทวงคืนผืนป่า ทวงได้ไหมนะทุกวันเนี่ย ถามหน่อยเขาทวงได้ไหมไม่ได้ จะทวงคืนผืนป่าเนี่ยคุณก็ทวงคืนให้เขาหน่อยสิเนี่ย <laughs> ทวงคืนให้เขาหน่อย นะของป่าทั้งนั้นน่ะ นะคุณที่คุณทำสกัดกั้นอยู่เนี่ยก็ผืนป่าทั้งนั้นคุณไม่ทวงคืนเท่าไหร่ สกิดข่าว10นะครับสวัสดีครับผมทวงคืนให้เขาหน่อยดิ ตอนนี้บอกว่าจะมาทวงคืนผืนป่าตรงนี้คุณก็ทวงอนุหน่อยสินะมันย้อนแย้งกันไหม ระหว่าง จะกระทำ นะจะกระทำจะเล่นงานคนที่บุกรุกเข้ามาทำ แต่ก็กลับกัน กับอีกฝ่ายหนึ่ง จะทำการเพื่อการปกป้อง กับคนที่ทำความผิดเหมือนกันทำแบบเดียวกันแต่จะปกป้องคนนี้ แต่จะ เล่นงานอีกคนหนึ่งซึ่งทำคล้ายๆกัน FC ก็ลองคิดดูสิมันย้อนแย้งไหม ย้อนแย้งกับการทำไหมถามหน่อยย้อนแย้งมากแอดบอกเลย ย้อนแย้งมาก จะเล่นงานจกนา นะ บุกรุกนะส่วนยางน้อยแต่อีกที่หนึ่งก็จะ ปกป้อง ไม่ให้เขาได้รับโทษเอาพูดง่ายๆนะจะปกป้องเขา เห็นไหมมันย้อนแย้งไหมคล้ายๆกันเคสคล้ายๆกันแต่ว่า อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเล่นงานเขา อีกฝ่ายหนึ่งก็จะปกป้อง ย้อนแย้งไหม กูจะเล่นงานมันให้ตายเขาว่างั้น <laughs> สำหรับจกนานมึงตายแน่มึงตุยงานนี้มึงติดแน่นอนโอ้โหเป็นไง แต่อีกฝั่งนึงเนี่ยกูยังไงก็ไม่ผิด จะเอาให้รอดมันก็เลยย้อนแย้งในคำพูด ในลักษณะเหมือนกันไง ทุกอย่างคล้ายกัน FC ก็ฟังเอาแล้วกันว่ามัน จริงๆมันไม่ควรจะทำด้วยซ้ำไป ใช่ทวงเลย <laughs> ใช่ไหม เห็นไหมทวงได้ยังไงลองทวงเลยโดนสิ ตอนนี้ก็รับสภาพไปแล้วไง เริ่มแรกก็ผิดเริ่มแรกก็ยอมแล้วไงนึกว่าจะสู้ นะสู้เลย อาญานะสู้เลย โยโย่นะครับสวัสดีครับผมสู้ได้ไหมล่ะสู้สิ ไม่สู้ไงเขาไม่สู้ไงเขายอมไง ยอมก็จบไง ถ้าเขาสู้เนี่ยก็ยุให้เขาสู้ไปดิถ้าเขาอยากจะสู้ก็สู้ไม่ว่ากันนี่ สู้ได้เลย แต่เขาไม่สู้ไง ตอนแรกรู้สึกท่าใหม่ๆใหม่ๆนี่ดูท่าจะสู้เต็มที่ทำทุกวิถีทางที่จะสู้ สรุปบ้าบอไม่รู้เหมือนกันนะมันคือ มันไม่เหมือนคำพูดอะพูดแล้วทำไม่ได้ ใหม่ๆนี่โอ้โหจะสู้อย่างเดียวตอนแรกก็สู้ทุกอย่างทุกวิธีทางอะนะสู้ขาดเจตนามั่งสู้เป็นญาติกันบ้าง สู้แบ่งปันกันบ้างสู้ทุกรูปแบบอะสู้ไปสู้มาสุดท้ายอะไรไปยอมซะอย่างนั้น <laughs> สุดท้ายก็ไปยอมซะงั้นงงเลย FC งงเลย ตอนแรกก็สู้อย่างดีเลยสู้ไปเต็มที่เลยไอเราคิด เขาก็แน่นอนเหมือนกันเว้ยก็สู้เว้ย เอาไปเอามาเอาไปมาพอถึงขั้นตอนสุดท้ายยอมซะเฉยๆเลย ดูเหมือนจะเอาลุยจริงนะดูเหมือนจะใช่แต่เอาไปมาไม่ใช่เว้ยผิดคาดเลยผิดคาดมาก นะ เหมือนกันหลายๆเรื่องอันนี้เขาจะเล่นงานเขาให้ได้เลยยังไงกูเล่นงานมึงให้ได้มึงต้องตุยต้องตุย ต้องตุยให้ได้ต้องเอาให้ได้ แต่ไปรับสารภาพใช่ไหม <laughs> งงไหม งงไหมดอกอ้องงดิ จะลุยเต็มที่จะสู้ไง นะสุดท้ายก็ยอม ลองสู้ดูสิ ลองดูสิเรียบร้อยถ้าสู้เรียบร้อยเลย จบเลย ใช่ไหม เพื่อเงิน ใช่ดูเหมือนจะนะดูเหมือนจะดีแหละเอาพูดง่ายๆดูเหมือนจะดี ใช่เขาจะทำให้มีที่ซุกหัวนอนทุกวันนี้ทำได้ไหมป้าจิ๊บ <laughs> ไม่เห็นเลยเนี่ยงบจบเงียบกิ๊บนะ ตอนนี้ นะย้อนสอนแล้วตอนนี้ย้อนเกตแล้วคอยดูสิต่อไปคอยดูแล้วกันเขาเอาจริงนะจะบอกไว้เลยนะแอดพูดได้เลยเขาเอาจริง เขาไม่พูดเล่นนะ เขาเอาจริงเดี๋ยวจะได้เจอกันแน่นอนนะ อย่าขึ้นไปข้างบนแล้วก็อย่าลืมนะอย่าไปนอบน้อมนะให้แข็งก้าวเข้าไว้นะแนะนำเลยให้แข็งเข้าไว้ อย่าไปนอบน้อมอย่าไปอ่อนน้อมนะข้างบนขึ้นไปข้างบนนะ อย่าไปนอบน้อมให้แข็งเข้าไว้แบบคำพูดนะให้แข็งเข้าไว้ แข็งก้าวเข้าไว้ แบบอยู่ในโซเชียลนะ ห้าวเข้าไว้ว่างั้นเอาสุดๆไปเลย ขึ้นไปข้างบนก็อย่าไปอ่อนน้อมแล้วกันนะอย่าเอาอย่างนั้นเลย ไหนๆคือศักดิ์ศรีต้องมีอ่ะเอาพูดง่ายๆศักดิ์ศรีต้องมี อีกอย่างใช่ไหมนั่นน่ะสิแล้วกลัวเป็นอย่างนั้นไงป้าจิ๊บก็กลัวเป็นอย่างนั้นไง เอาแค่ที่มาวันนั้นก็รู้แล้ว จริงๆน่ะจริงๆเขาต้องลงมาถูกไหมเขาต้องลงมาดู ว่าอันไหนมันเป็นอันไหนใช่ไหมล่ะแต่เขาก็ไม่มาไง ไม่มาจะรู้เรื่องไหมล่ะ จะเห็นไหมอันไหนเป็นอันไหน ไปพูดในทางที่ผิดๆอยู่นั่นแหละ สิ่งที่ถูกไม่ดู ใช่ไหมสิ่งที่มันถูกต้องก็ไม่ดูไงดูในสิ่งที่ผิดๆนี่ไง FC โอกาสที่ชนะเนี่ยมันยากบอกตรงว่าเรื่องนี้นะผิดพลาดมันก็คือผิดพลาดไปเลยแหละ นี่ FC นะ สุดท้ายก็เป็นไงอ่ะ เหมือนเดิม บอกตรงๆว่าเหมือนเดิม ออกลูกเหมือนเดิมมาแหละ คืออย่าแผ่วแล้วกันนะบอกตรงว่างานนี้อย่าแผ่วอย่าแผ่ว อย่าแผ่วให้เห็น อย่าแผ่วให้เห็น เหงื่อแตกใช่ไหม <laughs> นะ อย่าแผ่วให้เห็นแล้วกันนะถ้าอยู่ข้างบนเลยอย่าไปแผ่วให้เห็นนะเดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกัน FC งานเนี้ยมันชัดเจนอยู่แล้วล่ะ เขาคงไม่ปล่อยไปหรอก นะ เล่นงานเขาขนาดนั้นเขาไม่ปล่อยแน่นอน เขาจะได้รู้ไงว่าจริงคือเป็นยังไงคนจริงคือแบบไหน จริงยังไง และอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับ ระบบด้วย นะไม่เกี่ยวกับระบบด้วย ซัดกันตรงๆไปเลยซึ่งหน้าไปเลย เดี๋ยวรอให้ถึงไอ้ตรงนู้นก่อนแล้วกันนะครับ FC นะรอให้ถึงตรงนู้นแล้วกันนะ มีเฮอีกเยอะบอกตรงว่ามีเฮอีกเยอะ มีเฮอีกเยอะเอาจริงๆกล้าพูดได้เลยว่า ได้มีเฮอีกเยอะ อ่ะก็ไลฟ์นี้นะครับ FC เนาะเดี๋ยวค่อยเจอกันไลฟ์ต่อไปแล้วกันนะครับไลฟ์นี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ FC เดี๋ยวพบกันไลฟ์หน้านะครับ ก็โอเคครับผมนะครับ ขอบคุณโยโย่ขอบคุณโยโย่ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะครับ FC คุณคำมายด้วยนะครับคุณปินทวนนะครับคุณทอยนะครับ นิตยานะครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านด้วย ก็ได้เจอกันไลฟ์ต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ คุณต้นหยงนะครับผม